สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพลตำรวจตรีปิยะตอบแล้วหลังก้องห้วยไร่ถามทำไมไม่ยอมเอารถจีโน่ออกมาดับเพลิงทำเอาโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันรัวๆหลังนักร้องดังอย่างหนุ่มก้องห้วยไร่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกรณีเหตุการณ์โรงงานกิ่งแก้วโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กเป็นรูปภาพนักดับเพลิงกำลังอุ้มคนเจ็บพร้อมทั้งได้ระบุข้อความว่าคุณค่าชีวิตพวกเรามันไม่มีในสายตาเลยเหรอรถฉีดน้ำที่มันแรงๆอะฉีดที่คนกระเด็นอะอยู่ไหนล่าสุดพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่ารถจีโน่ไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้ในการดับเพลิงซึ่งรถที่เหมาะสมต้องเป็นรถดับเพลิงหอสูงซึ่งรถน้ำหอสูงจะต้องสามารถผสมสารเคมีเช่นโฟมหรือสารใดๆที่จะต้องสัมพันธ์กับเพลิงที่เกิดขึ้นได้และเหมาะกับสถานการณ์เพลิงไหม้ภาวะวิกฤตหรือเพลิงไหม้ที่กินพื้นที่เป็นวงกว้างรูปแบบการฉีดน้ำรถดับเพลิงหอสูงก็จะมีความแตกต่างจากรถน้ำทั่วไปคือการสามารถฉีดได้แบบวิธีโค้งมุ่งตรงถึงบริเวณเพลิงได้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ